สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังรายงานนะคะ การทำรั้วนะ ตั้งมั่งนะ ตั้งมั่งนะคะ เจอแต่อะไรนะพี่ ฮะ พี่ตั้มเจอแต่อะไร เจอแต่อะไรเนี่ย
ดูเอา
เนี่ยดูเอานะคะ เจอแต่หินค่ะ ปูนหายเด้อ ตั้มบอกดูเอานะ เจอแต่หิน ปูนหายอ่ะ อันนี้ก็ทั้งหมดกี่หลุมพี่ตั้ม นะ หนึ่งหลุมนะ สองหลุม สามหลุม สี่หลุม กี่หลุมพี่ตั้ม หกนะ หกหลุมนะ นี่ก็กินลูกชิ้น ตอบคำถามหน่อย เมื่อกี้เจอแต่อะไร
มีแต่หิน
เจอแต่หินนะ
ต่อไปก็บ่าวนุกระโดดกำแพงนะครับ
สร้างว่าเนอะ นี่นะ นี่ นวัตกรรมใหม่นะ นวัตกรรมใหม่แห่งการขุดหลุม
ฝนตก
นี่ฮะ
มีกล้องใช่ไหม
นวัตกรรม
โอ้โหนะฮะ
นวัตกรรมใหม่แห่งการขุดหลุม นี่
เห็นในไลฟ์เขานะครับ ก็หนีอะไรกัน เรามาดูเขาหนีอะไรกัน
พี่ตั้มหนีอะไรเมื่อวาน หนีอะไร <laughs> พี่ตั้มขำ พี่ตั้มหนีอะไร ฮะ ไม่ได้หนี
หนีต่อหนีแตน
หนีต่อหนีแตน โอเคนะ
นี่ย้ำนะฮะ หนีต่อหนีแตน
โอ้ นะ
ทีแรกเราก็บอกว่า เฮ้ย จะสร้าง จะทำต่อกันได้ไหมเนี่ยนะฮะ
เราหนีต่อหนีแตน
อธิษฐานไว้นะครับผม ให้ตกฝนตกทั้งวันนะ
จริงเหรอ สายบุญ
ให้ตกสัก 2 วัน 3 คืนเงี้ย
เดี๋ยวมันตก ตกค่อยโพด
เออ ตกค่อยโพด
ตกค่อยโพด
มาได้ใช่ไหม
หาหล่อแห้งกว่านี้ไง
เออ ต้องแห้งๆ แบบมาไม่ได้เนาะ
เอาคือฟ้าหัว
เออ เอาคือฟ้าหัวเนี่ย
โอ้ย
ใครจะได้มาไม่ได้ เราจะได้ทำสบาย
เขาก็มาได้คือเก่า
อ้าว นะ ก็ยังดีนะฮะ
แป๊บเดียวเป็นหลุมแล้ว เฮ้อ ดีจังเลย
เก่งนะ แป๊บเดียว
เออ แป๊บเดียวเป็นหลุมลึกแล้ว
เอาเมื่อวานนี้
ไม่เก่งหรอกเนาะ ฟลุกพี่ตั้มเนาะ
เมื่อวานนี้หนีกันใหญ่เลยนะเมื่อวานเนี่ย
หนีต่อหนีแตน
หนีต่อหนีแตนนะ
ใช่ หนีต่อ
แล้วหลบแบบ ช่างแต่ละคนแบบวิ่งวิ่งวิ่งกันเลยนะครับ
วิ่ง ไม่ค่อยเกรงใจไง
ใช่ เราก็ยัง เราก็ดูอยู่ทางบ้านเนาะ เราบอก โอ๊ย แล้วเมื่อไหร่เขาจะทำต่อได้นะประมาณนี้
ดูห่างๆ แบบห่วง
ดูห่างๆ แล้วก็ซอมเบิ่งอยู่นะครับ
โอ้ ฮะ หนีอะไรนะ
หนีแมงขี้นาค
มันคือหยัง แมงขี้นาค
แมงขี้นาค แมงขี้นาค
แมงขี้นาค
คืออะไรตุ้มตามแมงขี้นาค
แมงอะไรไม่รู้ อยู่ที่อยู่ในน้ำ
เนาะ
คนไหนอยู่ที่บ้านครับ
นะ
ตุ้มตามครับ เนี่ยตุ้มตามสายบุญครับ
สายบุญหล่อๆ เนี่ย
อันนี้ใครคะ อันนี้ใคร อันนี้คะ โอเค ขอบคุณค่ะที่จำได้นะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ขายยังไง
บ่ขายค่ะ บ่ขายค่ะ ค่ะ หยุด เฮ้ย อะไรนะพี่ตั้ม ยัง ยัง
ไม่ขายแล้ว
ไม่ใช่รวย ฝนมันตกค่ะ มันเลยหยุดขาย มันไม่ค่อยมีลูกค้าค่ะเนาะ
ไปซื้อของก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะ นะคะ นี่ก็นะคะ โอ้ แป๊บเดียว หลุมมาเลยแล้ว
ตัวนี้เป็นใบเกิดเนี่ยมันไม่แจ้งครับไป
แป๊บเดียว หลุมมาเลยแล้วนะ
อันเอาไปมัน เออ ไปในซัวประเทศที
พี่ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เอาไปจ่ายที่นี่
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอ้เครื่องมือพี่เนี่ย
เสียมหุบ
เสียมหุบนะคะ เนาะ เออ เสียมหุบนะ
เอ๊ะ ปากครับ
โอ้ย เกือบสะดุดละ
นี่บ่เป็น
ค่ะ ดูไกลๆ อยู่ห่างๆ
ยายไม่อยู่ใกล้ก็ได้
ถ่ายซูมได้ไหม FC คิดถึง
ไม่ มันว่ายูทูบเบอร์ไม่ต้องถ่าย
อ๋อ โอเค โอ้ โอ้ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก ดูรั้ว ดูรั้วค่ะ
มาคุณน้ำ
คาเฟ่
เอามา มา
อ่ะ ไหนอีกคนหนึ่ง อยู่ไหนอะ
ตรวจหรือยัง
ตรวจแล้ว ผ่านแล้ว
เรากลับมาแล้วกักอีก 14 วัน
ใช่
แสงก็สวยนะ
ป้าสวยค่ะ ป้าสวยตลอดนะครับเนาะ มาถ่ายสามคนไหมคะ จะถ่ายให้ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ